จุดจุดนี้นะคะเราก็อยากจะให้น้องหนอนเนี่ยนะคะน้องหนอนนันทวัน
เออเออเออ
อาสาพาเราไปบุกเบื้องหลังละครเวทีค่ะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาก็เป็นละครประจำปีของคณะวารสารแล้วก็สื่อสารมวลชน
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม อืม
นะคะในปีนี้เขาก็ ทำละครที่มีชื่อเรื่องว่า The Gypsy Sister
อืม
เป็นเรื่องราวของกองคาราวานยิปซีที่ต้องเดินออกเล่ร่อนไปตามป่าเขาลำเนาไพร
ค่ะ
และนางก็พรางตัวไปด้วยพวกนางคือแม่มดค่ะ
เหรอ
โอ้ อะมันเลิศมากเลยน้องหนอนจัดมาสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่แหม่มพี่ดอยสองสาวเล่าเรื่องอีอีวันนี้นะคะหนอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ และตอนนี้หนอนก็อยู่ที่ห้องประชุมศรีบุรพา เพราะว่าวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาพบกับภาพบรรยากาศการซ้อมและการเตรียมความพร้อม ของละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้ละครเวทีก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วด้วยกับละครเวทีที่มีชื่อว่า The Gypsy Sisters แหมแค่ชื่อเนี่ยก็เก๋ไก๋แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปซอกแซก ตามไปดูว่าวันนี้เนี่ยนะคะ พวกเขาเตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้ว จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวตามหน่อยมาเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้กำกับกันบ้างนะคะ
เป็นทีมกำกับค่ะของละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนประจำปีนี้ค่ะ เป็นแนวแฟนตาซี comedy โรแมนติกแล้วก็มีกึ่ง musical นิดหน่อย คือเราก็จะมีโชว์เต้นโชว์ร้องอะไรแบบนี้ เรื่องราวของพี่น้องสามคนค่ะ เป็นพี่น้องยิปซียิปซีอ่ะมีกฎก็คือว่าห้ามหลงรักมนุษย์ ดันมีมนุษย์คนหนึ่งใช่เข้ามาเป็นผู้ชายแล้วน้องสาวคนเล็กก็แบบอยากรู้อยากเห็นใช
อืม รู้สึก ก็ไป่รักกับมนุษย์
ใช่
ความวุ่นวายก็เลยเกิดขึ้น
ใช่ ใช
ซึ่ง่จะต้องไปหาคำตอบกันว่าบทสรุปความรักจะต้องเลือกระหว่างคนรักกับครอบครัว เขาจะเลือกใคร
ใช่ใช่แล้วค่ะ
เออทักทายประหลาดมากอะไรอะไรคืออย่างนี้นะ คืออะไรอ่ะ
การทักทายของชาวยิปซีครับ
อ๋อ อันนี้ครบเลย สิบสอง คนทีมนักแสดงของละครเวทีเรื่องนี้ ส่วนพระเอกนางเอกคือคนไหนเอ่ ย แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับชื่อภาสวัตกิ่งเงินครับชื่อเล่นชื่อไนท์รับบทเป็นอีธานครับ
วชิรยาเหรียญทองคำค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปลนรับบทเป็นไวโอเลตค่ะ
ให้พูดถึงความพิเศษของละครเวทีเรื่องนี้กันสักนิดนึงค่ะ
จัดเต็มทุกอย่างเลยตั้งแต่ฉากไฟแสงสีเสียง การร้องการเล่นแล้วก็การเต้นทุกอย่างคือครบหมด เพราะฉะนั้นในปีนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lakornvarasarn ดอท คอม นะครับหรือใต้ตึกคณะวารสารที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ศูนย์รังสิตครับ
แสดงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ เล่นทั้งหมด สิบ รอบค่ะ
ห้ามพลาดก็แล้วกันนะคะ น้องๆเขาจัดเต็มขนาดนี้ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวกับละครเวทีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาสนับสนุนกันเยอะๆ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชมทางบ้าน รวมถึงพี่แหม่มพี่ดอยแห่งสองสาวเล่าเรื่องอีอีพร้อมๆกันกับท่าประจำตัวสองสาวเล่าเรื่องอีอี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เลิศเนาะ
เลิศมา
โอ้
น้องหนอนี่แต่งกายได้เข้ากับละครเวทีเรื่องนี้มาก
จริงค่ะ
นะคะ มีขี่ไม้กวาดอีกนิดเดียวนะก็แม่หมดแล้ว
ไปได้แล้ว ใช่แล้วนะคะ
นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะดูละครเรื่องนี้ได้ The Gypsy Sister นี่นะคะ
ค่ะ
จะเปิดทำการแสดงกันที่หอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
ค่ะ
จองบัตรกันได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ละครธรรมศาสตร์ไอ้วารสาร
อ่า
.com ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook ก็ได้ละครวารสาร .com
ได้ค่ะ
นะคะ เปิดทำการแสดงกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน และ
อืม
ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน
ได้ได้เลย
นะคะ สองวาระ สองไตรมาสด้วยกันนะคะ
ค่ะ อ่ะ ฝากไป
ค่ะ